พบกับครูกาญจนาอีกครั้งนะคะ ในการติวข้อสอบซาเลเซียนนะคะ เรื่องสถิติเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อ 23 โจทย์บอกว่า ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลนะคะ A B C D คือ 43 นะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ x bar เนาะ แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ a บวก5บวก b บวก6 c แล้วก็ d บวก9คือข้อใด ก่อนอื่นนะคะลูก เรามาดูค่าของค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ 4 ตัวนี้นะคะ ครูแทนค่าสูตรก่อน x bar เท่ากับซิกมา x หารด้วย n นะคะ ค่าเฉลี่ยของ a b c d ผลรวมเราก็เอา a บวก b บวก c บวก d นะคะ ค่าเฉลี่ยที่เขาให้เรามาตรงนี้ก็คือ 43 หารด้วยจำนวนข้อมูลมี 1 2 3 4 ตัว ก็หารด้วย 4 นะคะ เพราะฉะนั้นครูย้ายข้าง 4 จากหารเอาไปคูณนะคะ 43 คูณกับ 4 4 3 12 ทด 1 4 4 16 172 ก็คือมีค่าเท่ากับ a บวก b บวก c และบวก d บวกกันไม่ได้ครูค้างแบบนี้นะคะ แสดงว่า a บวก b บวก c บวก d เนี่ยมีค่าเท่ากับ 172 ต่อไปเรามาดูข้อมูลของ 4 ตัวนี้นะคะ 4 ตัวนี้ถามว่าจะมีค่าเฉลี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะคะ เราก็แทนค่า x bar เท่ากับ นักเรียนสังเกตนะคะลูก มี a มี b มี c มี d ครูแทนก่อนก็ได้นะคะ a บวก 5 คือตัวนี้ บวกกับ b บวก 6 บวก c บวก d บวก 9 ทั้งหมดก็มี 4 ตัวเหมือนกัน โดยเราดูจากคอมมาที่กั้นนี่นะลูก ก็คือหารด้วย 4 เพราะฉะนั้นค่าที่เราแทนค่าตรงนี้ a บวก b บวก c บวก d มีค่าเท่ากับ 72 นักเรียนแทนค่าได้เลยลูก 172 นะคะ บวกกับผลลัพธ์ที่ต้องหาเพิ่มก็คือ 5 บวก 6 แล้วก็บวกกับ 9 นะคะ 5 บวก 6 บวก 9 แล้วก็หารด้วย 4 นะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 192 หารด้วย 4 เท่ากับ 48 เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของที่โจทย์ถามนะคะ ตอบข้อกไก่ ต่อไปเลยค่ะ ข้อ 24 นะคะ จากข้อมูล 5 6 7 7 7 8 9 10 10 เราจะดูว่าข้อใดถูกต้องนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนดูตรงนี้ค่ะลูก มีนตรงนี้ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเอง หรือ x bar MED เม็ดหรือ medium นะคะ ก็คือมัธยฐาน โหมดตัวนี้ก็คือฐานนิยม เรามาดูนะคะ เพราะว่าโจทย์บางข้อก็อาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นมัธยฐานเนาะ อาจจะเป็นตัวย่อของภาษาอังกฤษมาให้ลูกนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูว่าข้อใดถูกต้องเราก็ต้องหาทั้ง 3 ค่านะคะ ครูหา x bar ก่อน ครูเอาทุกตัวมาบวกกัน ครูบวกกันแล้วนะคะ ผลรวมของข้อมูลหารด้วยจำนวนก็คือมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หารด้วย 9 นะคะ เพราะฉะนั้นบวกกันแล้วได้เท่ากับ 69 หาร 9 ก็คือ 7.66 เราได้ x bar แล้วเนาะ 7.66 ต่อไปนะคะ มัธยฐานเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ครูเรียงข้างบนนี้เลยนะคะลูก ครูเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ข้อมูลทั้งหมดมี 9 ตัว เพราะฉะนั้นตำแหน่ง 9 บวก 1 หาร 2 เท่ากับ 5 ตำแหน่งที่ 5 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นมีเดียมของลูกก็คือ 7 นะคะ ต่อไปโหมดหรือมัธยฐาน มาดูที่มีความถี่มากที่สุด ความถี่มากที่สุดก็จะมี 7 อยู่ 3 ตัวนะคะ แล้วก็ 10 เนี่ยมีแค่ 2 เพราะฉะนั้นโหมดก็คือ 7 เรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่ากอไก่ mean เท่ากับ medium เท่ากับโหมด ข้อนี้ผิด ต่อไปนะคะ ขอไข่ ขอไข่ก็ผิดนะคะ มัธยฐานเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิต ต่อไปคอควาย คอควายถูกต้อง ตอบข้อคอควายมีค่าเท่ากับ 7 เท่ากันนะคะ มาดูข้อ 25 กันค่ะลูกนะคะ จากข้อมูลนะคะ 44 47 43 48 และ 48 เราควรจะใช้ค่ากลางแบบใดนะคะ และมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มาดูนะคะ เขาบอกว่ากอไก่ ค่ากลางไม่มีค่ากลางที่เหมาะสม ขอไข่มัธยฐานเท่ากับ 47 คอควายฐานนิยมเท่ากับ 48 แล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 46 เรามาดูว่า 3 ข้อนี้ค่าที่ได้เนี่ยมันถูกต้องไหม แล้วเราควรจะเลือกแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นลูกดูนะ เรามาเรียงข้อมูลใหม่นะคะ ก็จะเป็น 44 47 แล้วก็ 48 และ 48 เพราะฉะนั้นนะคะ 48 มี 2 ตัว แสดงว่าฐานนิยมคือ 48 ถูกต้อง มัธยฐานคือค่าที่อยู่ตรงกลาง คือค่านี้ เท่ากับ 47 ถูกต้อง เรามาดูซิว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตลูกได้ไหมนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ 43 บวก 44 บวก 47 บวก 48 และบวก 48 แล้วลูกหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดมีอยู่ 5 นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดคือ 4 230 หารด้วย 5 เพราะฉะนั้น x bar ของลูกคือ 46 ก็ถูกต้องนะคะ แต่ว่าเราควรจะเลือกข้อมูลแบบไหน เลือกข้อค่ากลางแบบไหนนะคะ ที่ครูอธิบายให้ลูกฟังก็คือ การจะใช้มัธยฐาน จะต้องมีความถี่ที่มาก ข้อนี้ก็ไม่มากยังไม่ใช่นะคะ ฐานนิยม โทษนะคะ ฐานนิยมนะคะ ความถี่ไม่มากไม่ใช่ 48 มัธยฐานค่าที่อยู่ตรงกลาง ความแตกต่างไม่มีค่าที่แตกต่างกันมาก เพราะว่าค่าใกล้เคียงกัน ข้อนี้กอไก่ขอไข่ก็ไม่ใช่กอไก่ก็ไม่ใช่ เราตอบข้ององูนะคะ ตัวแทนของค่ากลางที่เหมาะสมนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูก ครูการขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ